แบรนด์ไหนอยากได้อะไรก็เดินเข้าไปซื้อเลยใช่ไหม
ครับก็
แล้ว
อาจจะทำการบ้านนิดนึงแหมเดี๋ยวนี้มียุคโซเชียลนะแล้วอาจจะแบบดูรุ่นดูอะไรอัปเดตกันนิดนึงว่าตอนนี้อะไรใหม่อะไรเงี้ยจะได้ตามเทรนด์แล้วก็มาเลย
อ่าฮะ อ๋อ แล้วอย่างปกติเราไปซื้อตามแบรนด์ต่างๆเรามีบอกไหมบอกว่าผมนัททิวนะครับมีส่วนลดให้ผมพิเศษอะไรอย่างงี้มีป่ะ
ไม่บอกครับผมคือผมเชื่อว่าถึงผมบอกเขาก็ไม่ให้ครับผม
<laughs> เขารู้อยู่แล้ว <laughs>
อาจจะต้องมา Midnight Sale แบบนี้ถึงจะให้
นะฮะนี่แหละฮะความน่ารักของนัททิวเพราะฉะนั้นพี่ฝากผลงานหน่อยดีกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างติดตามนัททิวได้ยังไงบ้างนะครับ
ได้ครับผมก็ตอนนี้เนี่ยคือเพิ่งเล่นละครเวทีจบไปนะครับแต่ว่าก็ได้เวลากลับมาถ่ายละครทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ถ่ายละครเป็นของช่อง True for You นะครับผมก็ยังไม่ได้
ครับ
on air แต่ว่าน่าจะมีคิว on air เร็วๆนี้นะครับชื่อเรื่องว่ารักแรกของฉันกับคดีพิลึกพิลั่นของเจ้าบ่าวครับชื่อเรื่องสั้นนิดเดียวเองจำง่ายๆเอาละครับ
พี่ว่าไม่น่าสั้นเลยนะเนี่ย
ก็สั้นๆเรียกว่ารักแรกของฉันก็พอครับผมก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับก็น้องฟางเฟยฟางแก้วเป็นนางเอกเล่นคู่กัน
โอเค ว้าว
ใช่ครับผมก็ยังไงถ้าเกิดใครอยากจะอัปเดตผลงานนั้นว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับก็ให้ไป follow ใน Twitter หรือว่า Instagram แล้วกันนะครับใช้ชื่อว่านัททิวนะครับ nat_thew ครับผมชื่อเดียวกันทั้งทวิตทั้ง IG เลยครับ
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับทั้งผลงานของน้องนัททิวด้วยกันครับขอเสียงกรี๊ดดังๆกับนัททิวด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว้าวขอบคุณนัททิวด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวให้น้องนัททิวไปพักผ่อนก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมมี
ขอบคุณครับผม
gift voucher มาแจกกัน10 ท่านผู้โชคดีเท่านั้นนะฮะในรอบนี้ก่อนจะเปิดเพลงต่อเนื่องนะฮะใครอยากได้เดิน